วันนี้กินกับไนท์ก็จะพามากินมาม่านะทุกคน อันนี้เป็น มาม่ารส ที่ได้เห็นใน TikTok นะ ก็เลยสั่งมาดูว่าจะเผ็ดจริงหรือเปล่า ดูสี โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้ใส่ ซอสพริกหรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง เพราะว่าไนท์ก็เห็นใน TikTok เนาะ ก็แอบ ตามมาก็อยากรู้ว่า เออ มันจะเผ็ดจริงหรือเปล่า โอ๊ยแกะไม่ได้ ยากมากเหมือนกัน ไปหาตัวช่วยมาเมื่อกี้แกะไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกัน นี่แล้วเราก็จะเทใส่ลงไป เททุกอย่าง อุ้ยแต่เอาจริงกิน มันกลิ่นมีความแบบ รุนแรงกันนะ แล้วเราก็จะข้าว โอ้ยดูสิทุกคน ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย แค่ได้กินก็รู้สึกว่าเผ็ดออกอะ อยากจะไปชิมคำแรกว่าจะเผ็ดจริงหรือเปล่า นี่เดี๋ยว เออเผ็ด มีความเผ็ด เผ็ดอยู่นะ เผ็ดแซ่บอยู่นะ ใครที่สายชอบกินเผ็ดอะ น่าจะชอบ อืม เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย อุ้ยปากแดงแล้วอะ ไม่รู้ว่าเผ็ดเผ็ดเพราะอะไรนะ อืม อืม มีความร้อนมีความแบบเผ็ดร้อนความถึง น้ำมาก นี่ ไม่ไหวแล้วอะเราไปกินน้ำก่อนนะทุกคนไม่ไหวแล้ว คือมันเผ็ดแบบเผ็ดมาก แต่ว่าอร่อยไหมมันอร่อยแต่มันเผ็ด เผ็ดโยโย่ทับโยโย่ปากแดงบนหมดหน้าแดง น้ำตาคลออะไรแบบนี้ อืมต้องหาก็เผ็ดเราก็ชอบ อืม แต่บอกว่าอร่อยเผ็ดมาก ต้องลองทุกคนต้องลอง อร่อย อร่อยเผ็ด แซ่บ มาก ตามมาก็อยากรู้ว่าเออมันจะเผ็ดจริงหรือเปล่า โอ๊ยแกะไม่ได้อะ โอ๊ย ยากมากเหมือนกันนะ